สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Bie GameZ Channel นะครับ วันนี้ผมจะ <laughs> วันนี้ผมจะไป Nether นะครับ part ที่เท่าไหร่แล้วเจ็ดเราจะไปตะลุยปราสาทหาปราสาท Nether ผมก็ได้ไปหามาแล้วล่ะ ก็ได้เจอหนึ่งที่แล้ว ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน ไปปราสาท Nether นี้ <coughs> จะไปตามหา Nether อะไรอะไว้ปรุงยาได้นะครับ แล้วก็ดูก่อนไป ไปกันเลย sugar cane ไม่ต้องเอามาก็ได้ อ้อยไม่อ้อยไม่ต้องเอามาก็ได้ เอามาทำไม ไปกันเลยดีกว่า ซอมบี้ โอ้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว ฮ่อตามไม่ทันดิ <laughs> ปราสาทผมก็ได้มาขุดอะไรทำเป็นห้องห้องไว้แล้วนะฮะ นี่ปราสาท Nether ไปทางนี้เลย โอ้ยแหลกแหลกมาก แหลกว่ะเพราะอยู่ในนรกเพราะอยู่ในนรกมันแหลกว่ะ อ่ะ ปิดทั้งหมด นี่ก็ได้ทำทางไว้แล้วนะครับ เฮ้ย โอ้ไปกันเลยดีกว่า โอ้ลาวา นี่ไง นี่นะครับ ทางนี้ครับที่ผมมา ตามหาปราสาทก็เจอแล้ว นี่เป็นไง สวย โอ้ อยากได้ชุดเกราะ อยากได้ชุดเกราะมาก โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าจะเอาชุดเกราะเจ้า เออ ตกไปแล้วเหรอ นี่จะไปทางลง ที่ขุดออกมาแค่อันเดียวเองเหรอ ไม่นะเอิมลงไปไงเดีย ตายเพราะเนี่ยขุดลงไปนี่แล้วกันนะ กระโดดไปเลย เออ โอ้โห เจอแล้วครับ แป๊บนึง ผมเปิดเป็นโหมด hard เลยเนี่ย เป็น normal ดีกว่า ปานกลางหน่อย ขึ้นมาดิเจ้า ขึ้นมาดิ ขึ้นมาสิ ขึ้นมา เอาเดี๋ยวทำกันเนี่ย ให้มันขึ้นมากันเนี่ย อ่ะ ขึ้นละ ขึ้นละ ไม่อยากจะเสียชุดเกราะมันไปนะครับ มานี่ก่อน มานี่ มานี่ มานี่สิ เจ้ามานี่สิ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ลงมาสิ ลงมาเลย ลงมาสิ ไม่ลงมาวะ เดี๋ยวลงมาแล้ว มา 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 เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ ได้ชุดเกราะมาแล้วของพิกแมน อ่า ได้แล้ว ผมเห็นหน้าพี่ไรกลัว Wither Skeleton ตลอด เก็บเห็ดไปด้วย เก็บเห็ดไป ทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย ทางกลับเราอยู่ตรงนี้ปะ ไม่รู้อ่ะ แป๊บนึงขึ้นดูก่อน เดี๋ยวก็ลืมหรอก โอ้โห ตกใจเลย นี่ปะอ่าทางกลับอยู่นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ อ้าวแป๊บนึง ลืมบอกไป ต่อกัน part หน้านะครับ